โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนแนวทางการคีย์ คัดกรอง ไวรัสตับอักเสบ B และไวรัสตับอักเสบ C นะครับ อ่าอันนี้ตั้งแต่พศ สองห้าสามห้า ต่อการตรวจหนึ่งครั้ง ตลอดชีวิตนะครับ คนที่เกิดก่อนนะครับ คนที่เกิดก่อน คนประชากรไทยที่ เกิดก่อนปี สองห้าสามห้า ตรวจได้หนึ่งครั้ง นะครับ หนึ่ง ครั้งตลอด ตลอดชีวิต อ่ะโอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อ่ะเราจะคีย์ผ่าน Hot เอ็กซ์ พี ในการคีย์ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะมีชื่อ อ่า ชื่อวันที่เราคัดกรองและวันที่เรา obtain นะครับ วันที่เรา obtain Chief Complaint นะครับ Chief Complaint คัดกรองไวรัสตับอักเสบ B C นะครับ แล้วก็ Diag นะครับ Diag จะเป็น แซด หนึ่งหนึ่งห้า นะครับ จากนั้นไปตรง พี พี Special นะครับ ตรงงานอื่นๆ พี พี Special คนที่ได้ตรวจไวรัสตับอักเสบ B ก็เลือก หนึ่ง บี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ในงานการตรวจนะครับที่เป็นลบนะครับ ก็อาจจะเป็น หนึ่ง บี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ผลบวก ก็คนละตัวกันนะครับ ผลบวก ผลบวกผลลบเนี่ยแหละครับ หนึ่ง บี นะครับ ตามนี้นะครับ สเต็ป พี พี Special ก็จะประมาณนี้นะครับ Battle คนที่ตรวจแล้วปกตินะครับ Negative นะครับ ประมาณนี้นะครับ C ไวรัสตับอักเสบ C ก็เป็น หนึ่ง บี ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ อ่า ก็การคีย์ก็ประมาณนี้นะครับ ใน Hot เอ็กซ์ พี นะครับ Hot เอ็กซ์ พี พี ซี ยู มาเดี๋ยวผมจะเริ่มให้ดู สักคนหนึ่งนะครับ สักคนหนึ่ง อันนี้เรารับบริการมา ของนะครับ ส่งตรวจ โอเคนะครับ อันนี้เป็น คัดกรองไวรัสตับอักเสบ บี ซี นะครับ เราก็เลือกไป หนัก ความดัน โอเคก็ประมาณนี้นะครับ จากนั้นมาใส่ไดแอกนะครับ แซด หนึ่งหนึ่งห้า นะครับ ตามด้วยงานอื่นๆนะครับงานอื่นๆเลือก พี พี Special Project Special Project นะครับ เพิ่มเข้าไปครับ อันนี้ก็เป็น ก็ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใส่รายละเอียด แล้วก็ หนึ่ง บี นะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ อันนี้ตรวจไวรัสอักเสบ B นะครับ จากนั้นบันทึก ตามด้วย นะครับอันนี้ ใน ตามด้วย หนึ่ง บี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ คนนี้เป็นผมลบ ตามด้วยไวรัสตับอักเสบ C อันนี้เป็นใน หนึ่ง บี ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับตับอักเสบ C บันทึก เพิ่ม ใน หนึ่ง บี ศูนย์ หนึ่ง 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 นะครับอันนี้ผลลบ ก็จะประมาณนี้นะครับ สี่ สี่ตัวนะครับ ปกติ ที่เป็นเนกาทีฟนะครับ บัตร ทำการบันทึกไปเลยแล้วก็บันทึกไปเลยนะครับ ไม่ต้องใส่อะไรมาก นี่แหละครับ ผลวินิจฉัยจะขึ้นการตรวจคัดกรองสำหรับโรค การติดเชื้อโรค นะครับ และโรคปรสิตนะครับ ในส่วนของ Hot เอ็ก พี ก็จะลงประมาณนี้นะครับประมาณนี้ จากนั้นเราไป ในส่วนของ เค ที บี นะครับ เค ที บี เค ที บี อันนี้ เราก็ มาตรง ล็อกอินเข้าปกตินะครับล็อกอินเข้าใช้ปกติ จากนั้นเรามาตรง คนที่เรา ได้ตรวจคัดกรองนะครับ เราต้อง authen นะครับ authen ไว้ก่อน จากนั้นเราจะมาคีย์ใน เค ที บี เราจะคีย์ภายในวันนะครับคีย์ภายในวัน หรือเราจะคีย์ย้อนหลังนะครับตรงนี้นะครับ บันทึกการรับบริการย้อนหลัง วันนี้วันที่โอเคเป็น สมมติวันนี้นะ อ่ะก็ใส่ เลขสิบสามหลักนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวใส่ กรอกข้อมูลให้ครบก่อนนำทำการตรวจสอบนะครับทำการตรวจสอบเข้าไประบบจะทำการตรวจสอบนะครับอิงมานะครับ ชื่อนามสกุลไม่ตรงนะครับเราทำการยืนยันเดี๋ยวระบบก็จะรันมาเองนะครับ ระบบก็จะรันมาเอง จากนั้นให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับมาตรงกิจกรรมที่ได้รับสิทธิ์นะครับ ว่าบุคคลคนนี้เขาได้ทำการตรวจ คัดกรองไวรัสตับอักเสบ B และ C หรือยังอ่าโอเคยังนะครับ นะครับอันนี้อยู่ที่ ลำดับที่สิบสองในส่วนของผมนะครับแต่ของคนอื่นไม่แน่ใจส่วนรหัสที่ใช้นะครับ รหัสกิจกรรมจะอยู่ที่รหัสที่สามสิบนะครับสามสิบ สามสิบนะครับ ส่วนรหัสที่ใช้จะเป็น บี หกเจ็ด นะครับของ ไวรัสตับอักเสบ B แล้วก็ บี หกแปด ไวรัสตับอักเสบ C นะครับเราก็ทำการกดเข้ารับบริการนะครับเข้าไปเลยครับ อันนี้ก็ยืนยันเข้ารับบริการปกตินะครับ อันนี้คือเป็นวิธีการ เทสการสอนให้ดูนะครับอันนี้จะไม่ลงลึกในระบบนะครับ ก็ทำการตรวจ คัดกรองไปนะครับ พอเราตรวจเสร็จ ระบบ ทำการยืนยันว่าเป็นผล negative หรือ positive นะครับให้เราติ๊กเลือกตาม ตามรายการนะครับ อ่านี่ประมาณนี้ นี่แหละครับมากิจกรรมที่ได้รับนะครับตรงนี้นะครับ กิจกรรมที่ได้รับสิทธิ์นะครับ ลำดับ รหัสกิจกรรมอยู่ที่ลำดับที่สามสิบนะครับ สามสิบจะเป็นการตรวจคัดกรองไวรัสตับอักเสบ อันนี้ ตรวจทีละอย่างนะครับทั้ง B และ C นะครับ ในวันที่เราคัดกรองเท่านั้นนะครับ วันที่เราคัดกรอง และต้องออเทนนะครับ และต้องทำการออเทน ก็จะประมาณนี้นะครับ